สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับผมเจดโอเวอร์โหลดนะครับ ก็วันนี้ครับไม่ได้ออกไปตกปลานะครับ แต่คือจะมาพูดถึงอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการตกปลานะครับ ก็คือเป็นคันนี้เลยครับผม Daiwa Blazon นะครับ คันในมือผมนะครับ คันที่ผมถืออยู่เป็นคัน Daiwa Blazon นะครับ6ฟุต7 Medium Heavy นะครับ เป็น weight 10-20 นะครับ weight เหยื่อ 7-28 กรัมนะครับ แล้วก็น้ำหนักคันเป็น 111 กรัมนะครับ เด้งๆเลยครับ ไม่ถือว่าหนักนะครับ โคนคันก็ ใหญ่ นิดหนึ่งครับ ไม่ได้ใหญ่มาก ไกด์มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวนะครับ ไกด์มีทั้งหมด 9 ตัว รุ่นนี้นะครับน่าจะมีปี 2021 Daiwa Blazon น่าจะมี 2 รุ่นนะครับ ก็คือเป็นรุ่นที่ต่อโคนนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ต่อกลางนะครับ ก็สำหรับผมเลือกเป็นคันต่อโคนนะครับ โอ้เนี่ย สำหรับใครที่ห่วงว่า เซนส์คันมันจะโอเคไหมนะครับสำหรับคันต่อโคนนะครับผมบอกตรงนี้เลยว่าไม่มีผลเลยครับ เซนส์ก็ยังดีเหมือนเดิมครับ ก็ ที่เสียบลงไปค่อนข้างลึกเลยครับ ลึกแล้วก็แน่นเลยครับ ไกด์เป็นฟูจินะครับผม เป็นด้ามก๊อกนะครับ สวยๆ ข้างล่าง โคนคันเป็น ตีโลโก้ Daiwa นะครับ จะเรียวๆหน่อยนะครับ ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับผม งาน ชะโดนะครับ กระสูบปลาช่อนนะครับ ก็ใช้ได้ดีเลยครับสำหรับผมนะครับ เวท 10-20 ที่ผมเน้นก็จะเป็น ใช้ไปในทางงานของปลาชะโดมากกว่านะครับ ถามว่าปลาช่อนได้ไหมนะครับสำหรับคนที่ซื้อเวท 10-20 มานะครับ จากที่ผมใช้งานมานะครับ ก็คือคันนี้นะครับผมตกทางปลาชะโดแล้วก็ปลาช่อนนะครับ ความรู้สึก ก็คือมันใช้ได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นงานปลาช่อนเนี่ยมันจะค่อนข้างตึงไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นหมายที่รกๆนะครับผมชอบเลยครับ 10-20 ก็คืองัดกระจุยกระจายก็สำหรับหมายรกๆผมว่าเวท 10-20 ก็ครอบคลุมนะครับ สามารถที่จะตกปลาช่อนได้ครับผมเซนจากปลายคันนะครับมาถึงโคนคันนะครับ ถือว่าทำได้ดีเลยครับผมเป็นคันที่ประทับใจมาก ขอบอกตรงนี้ไว้เลยนะครับ ที่ผมมาพูดถึงคัน ที่ผมใช้ Daiwa Blazon นะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็คือเป็นการแชร์นะครับประสบการณ์หลังจากที่ผมไปใช้งานจริงๆมานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างที่ผมนะครับออกไปใช้งานจริงๆลองดูคลิปจากตัวอย่างที่ผมจะให้ดูนะครับ หลังจากที่ผมไปใช้งานจริงก็จะมีทั้งปลาชะโดนะครับงานเขื่อนนะครับแล้วก็ปลาช่อนนะครับไซส์ใหญ่ๆนะครับ
มัดครับ เนี่ยฮะ ไอ้ โอ้ แย่ ดูครับ โอ้ จะดู ดูครับ ดูเลยครับ
ก็คันต่อไปที่ผมจะพูดถึงก็ยังเป็น Daiwa Blazon นะครับผม เหมือนเดิม เวท 8-16 นะครับ6ฟุต6มีเดียมนะครับผมเป็นอีกหนึ่งคันที่ผมเพิ่งได้มานะครับที่หาคันนี้มาอีกคันนะครับเป็นเวทปลาช่อนโดยตรงนะครับก็คือว่า เวท 10-20 ถามว่าได้ไหมผมว่าได้นะครับแต่มันค่อนข้างที่จะตึงไปนิดนึงเวลาส่งเหยื่อนะครับเพราะว่าเหยื่อที่ผมใช้ในการตกปลาช่อนนะก็จะเป็นเหยื่อที่ ไม่หนักมากนะครับมันทำให้เวลาส่งเหยื่อมัน ไม่ได้ไกลมากนะครับมันมีข้อจำกัดตรงนี้แต่คือ ตัวนี้นะครับเวท 8-16 นะครับพอมาจับคู่แล้วก็ใช้เหยื่อในการตกปลาช่อน นะครับที่น้ำหนักไม่มากนะมันจะพอดีมากกว่านะครับผมก็เลยเลือกคันนี้นะครับแล้วก็หลังจากที่ใช้งานมานะครับผมเซนส์คันนะครับน้ำหนักแล้วก็การส่งเหยื่อนะครับถือว่าทำได้ดีมากๆคันนี้เป็นคันต่อโคนเหมือนเดิมครับ อันนี้จะถอดง่ายหน่อยนะเพราะว่าค่อนข้างใหม่ครับผม เนี่ย ถอดต่อโคนนะครับปึ๊บ สวยๆเลยครับ เวลาใส่ก็ เสียบเข้าไปง่ายๆเลยครับ เด้งๆเลยครับเวทนี้ ตัวนี้ก็ ใช้งานปลาช่อนนะครับแล้วก็ถามว่าปลาชะโดได้ไหมนะครับผมมีคลิปนะครับคลิปหนึ่งที่ผมไปตกปลาช่อนนะครับแล้วก็ใช้เนี่ยครับชุดนี้เลย Daiwa Blazon เวท 8-16 นะครับ เอาชะโดแม่คลอกอยู่นะครับผมมีคลิปให้ดูด้วยเดี๋ยวดูในคลิปได้เลยนะครับ คำตอบอยู่ในคลิปแล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจนะครับที่จะซื้อนะครับสำหรับคันที่ราคา ไม่แพงมากนะครับแนะนำเลยครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับกับคัน Daiwa Blazon นะครับปี 2021 นะครับประมาณนี้ครับผม คันที่ผมใช้ ในการตกปลานะครับก็สำหรับใครที่สงสัยนะสามารถที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับทักมาสอบถามแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ รับชมจนจบนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปนะครับว่าผมจะไป ตกปลานะครับออกหมายที่ไหนนะครับก็ฝากทุกคน ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกับผมด้วยครับผมขอบคุณครับ